สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ทางเนชั่นทีวีช่อง 22 เวลา 15:35 น.ถึง 16:20 น.ครับ กับผมขจรชัยเพชรรัตน์วันนี้หมอความมหาชนของเรามาตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีทรชน 4 คนครับรุมโทรมข่มขืนเด็กอายุ 16 ปี แต่ปรากฏข่มขืนไปในเรื่องมันเกิดเหตุตั้งแต่เมษายนแล้ว จนมาถึงเดือนนี้คือเดือน 9 แล้วคดียังไม่คืบเลยครับ ผู้เสียหายก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตอนนี้เครียดแล้วก็กังวลเป็นอย่างมาก วันนี้จะมาตามความคืบหน้าเกี่ยวกับทางคดี และทางกฎหมายสามารถที่จะเร่งรัดเอาผิดผู้ต้องหาได้หรือไม่ เพราะว่าดูเหมือนเบื้องต้นมีการรับสารภาพไปแล้วครับ วันนี้อยู่กับผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับ คุณวีรศักดิ์โชติวนิชนะครับ รองโฆษกสภาทนายความนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 28 เมษายนนะครับ แล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพหมดเลย แต่ดูเหมือนว่าถูกปล่อยตัวมาดิครับ
ครับ คือเข้าใจว่าที่ถูกปล่อยตัวนั้นเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยคงเอาไปยื่นขอฝากขังไว้ที่ศาล
ฮะ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวจากศาลนะครับเพราะว่าอัตราโทษจำคุกในข้อหาของโทรมหญิงเนี่ยนะ
ครับ
โทษค่อนข้างจะรุนแรงจำคุกเนี่ย15 ปี
คือผู้ก่อเหตุท่านผู้ชมครับ ก่อเหตุด้วยกัน 4 คนนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ในระหว่างอายุ 20-27 ปี
ครับ
โดยญาติของผู้ก่อเหตุบางส่วนเนี่ยเขาไปบอกกับ สาธารณะบอกว่าก็ผู้หญิงเนี่ย เมา
ครับ
แล้ว ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเมาแล้วก็
ครับ
มียินยอมอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยนะฮะไปเรียกเงิน แล้วเขาไม่ให้เงินก็เลยมาแจ้งความทำแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าน้องผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเขากลายเป็นแบบคนที่อ้าว มาเรียกร้องความเป็นธรรมเหรอทั้งๆที่เขาโดนกระทำถูกไหมฮะแล้วทีนี้เขาก็เครียดครับพอเครียดปั๊บไปอยู่หมู่บ้านนั้นไม่ได้ก็เลยต้องไปหาที่อยู่ใหม่หาโรงเรียนใหม่ซึ่งมันสร้างความเจ็บปวดให้กับชีวิตของเขามากๆเลยครับ
ครับ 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 คดีประเภทนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่มีใครอยากจะให้เกิดกับผู้เสียหายนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางฝ่ายผู้ต้องหา ผมมองนะครับว่าเป็นข้อต่อสู้
ครับ
นะฮะที่พยายามอ้างขึ้นมาให้ตัวเองพ้นผิด นะครับเพราะว่าพฤติกรรมที่ทำนั้นเนี่ยคือถ้าตัวต่อตัว
ครับ
มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ลักษณะนี้นะครับมันเข้าข้อกฎหมายเลย
ฮะ
นะครับ4คนไปลุมเขาเนี่ยมันเข้าลักษณะของการโทรมแล้วปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
คดีเนี่ยถามว่าในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย ผู้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีหรือพนักงานอัยการก็ดี
ครับ
จะต้องรีบเร่งทำสำนวนเนี่ยให้เร็วที่สุด
ครับ
มันเป็นการเยียวยา ให้กับทางผู้เสียหายด้วยส่วนหนึ่ง
ฮะ ครับ
เพราะว่าในส่วนของการเยียวยา หรือคืนความชอบธรรมให้กับผู้เสียหายนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีหลาย ขั้นตอน
อืม
นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการที่ทำสำนวนให้เร็ว
อืม
แต่เร็วในที่นี้นะครับมันจะต้องรัดกุมรอบคอบ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าทำให้เร็วแต่มันยังมีช่องว่างช่องโหว่ที่เป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาล
อืม
มันก็ไม่ได้ความเป็นธรรม
คือ ผู้ต้องหารับสารภาพไปแล้ว แล้วทำไม4 เดือนเนี่ย สำนวนยังไม่คืบหรือใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับ ต้องแยกออกนะครับระหว่างการที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ฮะ ฮะ
กับระยะเวลา4 เดือนในการทำสำนวนนะครับ
อืม
การที่ผู้ต้องหาให้คำรับสารภาพนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะขอฝากในฐานะที่ผมเป็นทนายความแล้วก็อยู่ในแวดวงของทนายความเนี่ยมาร่วม 30-40 ปีละ
ครับ
การที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพชั้นสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนยิ่งจะต้องทำสำนวนด้วยความรอบคอบแล้วก็จะต้องเก็บพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนเนี่ยอย่างครบถ้วน
อืม
ไม่ใช่ว่าพอผู้ต้องหาให้การรับสารภาพปุ๊บโทษนะครับทำสำนวนแบบชิวๆละ
อืม
แต่ครับสอบเฉพาะผู้เสียหายสอบเฉพาะตัวผู้ต้องหาพยานแวดล้อมที่มาที่ไปต่างๆไม่จำเป็นแล้วเพราะรับการสารภาพแล้ว
ครับ ครับ อืม
อย่าลืมนะครับเขารับสารภาพชั้นสอบสวน
ฮะ
ไปถึงพนักงานอัยการเขาอาจจะรับสารภาพชั้นพนักงานอัยการแต่พอไปถึงชั้นศาลไม่มีกฎหมายบังคับนะครับว่าคุณห้ามกลับคำให้การ
อ๋อ
พอไปถึงชั้นศาลนี่นะครับศาลก็ต้องนัดสอบคำให้การจำเลยตามขบวนการ
ฮะ
พอถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยเขามีสิทธิ์ 100% นะครับที่จะยืนตามคำให้การเดิมคือรับสารภาพ
อืม
หรือขอกลับคำให้การในชั้นศาล
นั่น
ว่าปฏิเสธไม่ได้ทำ
นั่นถึงเป็นจุดที่บอกว่าคุณศักดิ์บอกว่าถ้าผู้ต้องหารับสารภาพเมื่อไหร่เนี่ยในทางนักกฎหมายเนี่ยถือว่าอันตรายเลย
ครับ อันตรายครับเพราะว่าถ้า
ฮะ
พนักงานสอบสวนก็ดีพนักงานอัยการก็ดีนะครับมองเพียงปัญหาว่าสำนวนนี้รับสารภาพแล้วไปถึงชั้นศาลเนี่ยมันก็รับสารภาพแล้วชิวๆแล้ว
จบแล้ว ชิวๆแล้ว
และถ้าเขาเกิดพลิกกลับคำให้การ
อืม
ในชั้นศาลเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ ครับ
แล้วสำนวนเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยทำไว้ยังไม่แน่นพอเนี่ย
อืม
ถามว่าพอไปถึงศาลแล้วเนี่ยจะมาสอบสำนวนใหม่ได้ไหมจะมาหาพยานหลักฐานใหม่ได้มันหมดเวลานะครับ
อืม
มันหมดเวลานะฮะ
ฮะ
ทีนี้ตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเวลาสำนวนไปอยู่ในมือพนักงานอัยการแล้วไปยื่นฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยพนักงานอัยการเองนั้นเนี่ยก็จะอาศัยสำนวนการสอบสวนทั้งหมด
ฮะ
นะฮะของพนักงานสอบสวนเนี่ยแหละเป็นหลัก
ครับ
ในการนำเสนอต่อศาล
ครับ
เพราะงั้นแล้วเนี่ยยิ่งรับสารภาพเนี่ย
อืม
ยิ่งตำรวจต้องทำหน้าที่หนัก
ครับ
ต้องสืบพยานทุกอย่างให้แวดล้อมอีกทั้งข้อหาต่างๆเนี่ยระบบของการกล่าวหาของบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ อืม
การกระทำอย่างกรณีเรื่องนี้นะครับมันอาจจะมีความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการโทรม
ฮะ ครับ
นะครับเรื่องของการหน่วงเหนี่ยวกักขัง
อืม
นะเรื่องของการพรากผู้เยาว์
ครับ
เรื่องของการอนาจาร
อืม
ข้อหาทุกข้อหาเนี่ยนะครับ จะต้องมีการแจ้งให้กับผู้ต้องหาทราบโดยครบถ้วน
ครับ
สมมุติว่า แจ้งหมด ยกเว้นข้อหาเรื่องหน่วงเหนี่ยวกักขัง
ครับ
ไม่ได้แจ้ง พอไปถึงพนักงานอัยการ ตอนที่พนักงานอัยการฟ้องเนี่ยปรากฏพนักงานอัยการเนี่ยไปฟ้องครบทุกเรื่องเลย
อืม
รวมทั้งหน่วงเหนี่ยวด้วยทั้งที่ว่าในชั้นพนักงานสอบสวนนั้นเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหานี้ให้กับผู้ต้องหาทราบ
ครับ
ไปถึงชั้นศาลข้อหานี้ศาลยกเลยนะ
ครับ
หน่วงเหนี่ยวนะ
ครับ
เพราะว่าตามขั้นตอนแล้วข้อหาใดที่พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องต่อศาลได้นั้นเนี่ย
ครับ
นะจะต้องผ่านการสอบสวนแล้วก็จะต้องแจ้งข้อหาให้ครบถ้วน
ครับ
นะสมมติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้แจ้งข้อหานี้
ฮะ
ว่าไปถึงพนักงานอัยการถ้าพนักงานการเห็นว่า
ฮะ
มันยังมีหน่วงเหนี่ยวอยู่นะ
ครับ
พนักงานอัยการก็ต้องสั่งลงมายังพนักงานสอบสวน
ครับ
ให้มีการสอบสวนในข้อหานี้
ครับ
แล้วก็ถ้ามันมีมูลที่จะแจ้งข้อหาได้ก็ให้แจ้งผู้ต้องหา นะเพื่อผู้ต้องหาเขาจะได้ให้การถูกต้องว่าเขาจะให้การรับในข้อหานี้ด้วยไหม
ฮะ ฮะ
หรือให้การปฏิเสธในข้อหานี้
ครับเดี๋ยวเราตามคดีนี้ในเรื่องของการต่อสู้ทางกฎหมายกันต่อและตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอีกหนึ่งท่านนะครับขอต้อนรับนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตรนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมคุยกับคดีนี้ในรายการหมอความมหาชนสวัสดี
ครับ
บิ๊กโจ๊กด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บิ๊กโจ๊กครับความคืบหน้าของคดี4ทรชนที่ไปลุมโทรมหญิงวัย16 ปีตอนนี้ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ครับก็เมื่อวานผมก็เรียกสำนวนมาดู เช้านี้ก็เรียกสำนวนมาดูนะฮะก็2 วันแล้วนะครับนะ ก็เมื่อวานพบผู้เสียหายแล้วนะครับนะก็เมื่อวานสอบในส่วนผู้เสียหายเพิ่มเติมนะครับนะ ซึ่งสำนวนเนี้ย ทาง พนักงานสอบสวนคือผู้กำกับโรงพักเนี่ยเขาส่งสำนวนสั่งคดีส่งสำนวนไปให้อัยการแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้กำลังดูประเด็นมี2ประเด็นนะครับนะก็คือผู้เสียหายก็บอกว่าเขาถูกข่มขู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สอบในเรื่องของการถูกข่มขู่เอาไว้นะครับเพื่อจะเป็น
ครับ
ข้อมูลที่จะรายงานศาล ผ่านอัยการขึ้นไปนะครับเพื่อจะดำเนินการในเรื่องของการให้ศาลท่านใช้ดุลพินิจในการที่จะเพิกถอนการประกันต่างๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำ
ครับ
ขณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนสำนวนการสอบสวนกำลังดูว่าในการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยแจ้งไปครบถ้วนหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ตัวผู้กำกับก็อยู่กับคณะพนักงานสอบสวนผมที่ตำรวจสำรวจนะครับรวมถึงตัวทางผู้เสียหายด้วยนะครับนะ
อืม ครับ
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับในเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับที่มี การลงประจำวันให้มีการเคลียร์คดีต่างๆกันนะครับนะอันนี้ก็แยกมาอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการพิจารณาเรื่องความผิดนะว่ากรณีกระทำเช่นนี้เป็นความผิดในฐาน157หรือไม่หรือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับก็ถ้าเป็นความผิดส่วนนี้ก็ต้องดำเนินคดีในกับพนักงานสอบสวนนะครับนะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับนะก็คืออันนี้สำคัญก็คือความมั่นใจความเชื่อมั่นเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเข้าบ้านแล้วนะครับเขาถูกข่มขู่จนวันนี้เขาขนย้ายข้าวของต่างๆออกไปจากบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมก็ประสาน
อืม
ก็สั่งรองผู้กำกับปในพื้นที่นะครับสปนะครับ วันนี้เมื่อเขาไปถึงบ้านเนี่ยรองผู้กำกับปก็ต้องไปอยู่ที่บ้านเขาไปสร้างความมั่นใจให้เขาสร้างความเชื่อมั่นให้เขานะครับก็ต้องไปรอรับเขาที่บ้านเลยนะครับนะเพื่อจะเพราะเขาเป็นผู้เสียหายก็ต้องสร้างความมั่นใจให้เขานะฮะแล้วก็จัดสายตรวจนะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้ก็ต้อง ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้บ้านเมืองมีคือมีแปรนะครับนะก็ต้องทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายนะครับนะใครกระทำความผิดก็ต้องลงโทษนะต้องได้รับโทษนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนสำนวนเดี๋ยวผมก็ จะช่วยดูเพิ่มเติมจากที่ผู้กำกับเขาดูอยู่แล้วว่า
ครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ ครับเท่าที่ดูสำนวนเองเนี่ยนะครับ สามารถเพียงพอที่จะเอาผิด กับผู้ต้องหาทั้ง4คนได้แน่นเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมตอนนี้กำลังดูอยู่ที่สโมสรตำรวจครับนะเพราะว่านัดไว้
ฮะ
10 โมงเช้าวันนี้ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มดูกันนะเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับนะ
ครับ ครับ
ครับผมนะเดี๋ยว
ได้ครับ
ถ้ามีประเด็นไหนที่ต้องมีการเพิ่มเติมนะผมอาจจะประสานให้ท่านอัยการนะครับใน
ได้ครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับทางคดีนะครับที่บิ๊กโจ๊กเองเนี่ยลงพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วก็ลงไปดูสำนวนด้วยตัวเองแต่ประเด็นคำถามสำคัญผมอยากจะถามตรงนี้ว่าแล้วทำไมผู้ต้องหาเนี่ยถึงได้รับการประกันตัว
ครับ
แล้วมาคุกคามกับผู้เสียหายหรืออาจจะมีการคุกคามเกี่ยวกับหลักฐานในทางคดีหรือเปล่าครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยหลัก พื้นฐานของสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับ
ฮะ
เรื่องของการประกันตัวนั้นเนี่ยนะครับเป็นหลักพื้นฐาน
อืม
เพราะว่ากฎหมายระวังหลักเพราะว่า ไม่ให้ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ย
อืม
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา
อืม
แล้วในระหว่างการพิจารณานั้นเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานควรได้รับการประกันตัว
ครับ ครับ
นั่นคือการที่ศาลใช้ดุลพินิจ
อืม
ในการให้ประกันตัวแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับการที่บุคคลได้รับการประกันตัวไปแล้ว
ฮะ ครับ
ก็จะต้องประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบของกฎหมายการไปข่มขู่พยานการไปทำอะไรต่างอันนี้อาจจะเข้าข่ายถึงการไปข่มขู่หรือทำให้ยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐาน
อืม คือในข่าว
เป็นเหตุที่ศาลอาจจะเพิกถอน นะในการประกันตัวได้
ในข่าวเนี่ยบอกชัดเจนว่าไปข่มขู่คุกคาม
ครับ ครับ
ผู้เสียหายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาลท่านก็อาจจะ
ครับ มันไม่ใช่อย่างนี้ครับเพราะว่าพอประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยที่ท่านบิ๊กโจ๊กท่านบอกแล้ว
อ่า
ก็ให้ พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบผู้เสียหาย
อ่า
ว่าใครไปข่มขู่เขาเมื่อไหร่อย่างไรเพื่อมันติดสำนวนเอาไว้นะครับ
อืม ครอบคลุมเนื้อ
แล้วก็จะได้ดำเนินการต่อว่าควรที่จะนำเรื่องเสนอพนักงานอัยการนะเพื่อที่จะนำเรียนศาลว่าในระหว่างที่ปล่อยชั่วคราวไปก่อนจะมีการฟ้องคดีนั้นเนี่ย
ฮะ
นะครับบุคคลคนนี้นะ ไปปฏิบัติผิดยังไงนะฮะศาลควรจะเพิกถอนเรื่องการประกันตัว
อืม ฮะ
ยังไงนะอันนี้เป็นขั้นตอนแต่ผมติดใจนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ท่านบิ๊กโจ๊กท่านพูด
ยังไงฮะ เออเออ
ว่ามันมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีการไปลงประจำวันเรื่องของการนัดไกล่เกลี่ย
ฮะ
นะซึ่งท่านบอกว่าก็ให้มีการสอบด้วยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับหรือเจ้าของสำนวนร้อยเวรหรืออะไรต่างแล้วแต่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ชอบหรือไม่ชอบก็คือ157 ผมขอเรียนอย่างนี้ครับเพื่อความเข้าใจว่า
ครับ อืม
ในข้อหาเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเรา
อืม
ไม่ใช่โทรมนะโทรมเนี่ยมันบทหนักนะ
ฮะ ฮะ
แค่ข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้กฎหมายยกเลิกแล้วว่าเป็นความผิดอันยอมความได้
อืม
ก็คือเป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
นั่นหมายความว่าอาจจะต้องไปสอบสวนพนักงานว่าเอ้ยคุณบอกให้ไกล่เกลี่ยนะมันไม่ได้นะ
ทีนี้ในเรื่องของการโทรมหญิงเนี่ยมันเป็นบทหนัก
ฮะ อืม
ยังไงยังไงเนี่ยมันไกล่เกลี่ยเพื่อให้ยุติคดีเนี่ยไม่ได้
ในทางกฎหมาย
ในทางกฎหมายเนี่ยไกล่เกลี่ยเพื่อยุติคดีเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน ครับ
อีกทั้งจะใช้ช่องทางของพรบไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท
อืม
2562 ที่คดีอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยในคดีอาญาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์เพราะในนั้นเนี่ยเปิดช่องให้คดีอาญาที่จำคุกไม่เกิน3ปี
ฮะ
แล้วก็บัญชีท้าย
ครับ
อยู่ 5-6 คดีโทรมหญิงเนี่ยมันเกิน3ปีอยู่แล้วเพราะมัน 15 ปีเพราะงั้นเนี่ยไกล่เกลี่ยตามพรนี้ก็ไม่ได้
อืมโทษหนักอยู่แล้ว ฮะ
ทีนี้ถามว่าถ้าเจตนาเพื่อเรียกมาไกล่เกลี่ยให้ยุติคดีเหมือนกับเช่นคดีข่มขืนก่อนหน้านี้
อืม อืม อืม
มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่าการกระทำ
ครับ อืม
ของ ผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์1เอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษทางอาญา
ครับ
2เป็นเรื่องละเมิดทางแพ่ง
อืม
ซึ่งเขาสามารถเรียกร้องค่าเสียหาย
อืม
เพราะงั้นถ้าเจตนาในการไกล่เกลี่ยเนี่ยเพื่อในส่วนของทางแพ่ง
ฮะ
อันนั้นเนี่ยผมเห็นด้วย
อ่ะ
แต่ถ้าเจตนาไกล่เกลี่ยเพื่อให้ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยยอมไม่เอาความ
ครับ
มันทำไม่ได้
แต่จะต้องมีการสอบสวนกันต่อไป
มันต้องมีการสอบสวนต่อยุติไม่ได้ด้วย
แล้วเดี๋ยว คดีนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อถ้ายังไม่มีความคืบหน้าเราอาจจะเชิญผู้เสียหาย
ครับ ครับ
มาร่วมคุยกัน
ก็จะได้รู้ว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ
มาหาทางออกกัน ใช่ ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวทุกผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมามีเรื่องใหญ่จริงๆแล้วมีจุดเริ่มต้นที่มาจากการค้ำประกันครับทุกผู้ชมครับจนเกิดเหตุการณ์ฆ่ายกครัวเกิดขึ้นแต่ในเมื่อ ฆ่ายกครัวจบแล้วเนี่ยแต่ปัญหามันยังไม่จบ
ครับ
หนี้ทรงหนี้สินในทางแพ่งมันยังมีต่ออยู่ด้วย
มันไม่ระงับไปเพราะการเสียชีวิต
มันไม่ระงับไปเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อเกี่ยวกับคดีนี้ครับฆ่ายกครัว3ศพครับ